ครับหลังจากที่เราได้รู้จักตัว interface ของโปรแกรมนี้ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคราวนี้จะมาเริ่มทำตัว การ์ตูนกันเลยดีกว่า จะมาลอง ใช้เครื่องมือที่เราเคย เรียนรู้ไปแล้วก็มีเพิ่มเติมบ้างนะครับ ก็ ทางนี้เราก็เปิดเอกสารขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ จะนำรูปที่เราต้องการลอกลาย หรือว่าจะเป็นรูปวาดและที่เราสแกนเข้ามานะครับ เป็นรูปภาพนะครับ ไฟล์ต่างๆ นี่ผมก็ทำไว้แล้วก็คือตัวไอตัวสีฟ้าตัวนั้นนะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ วิธีการนำรูปเข้ามาก็ให้ไปที่ paste นะครับ paste แปลว่าวางก็คือเอารูปเข้ามาวางนะครับ ห้าม open รูปนะครับ ให้ paste เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะ paste มาไฟล์ชื่อ devil 1นะครับ paste นะครับ ก็จะได้รูป devil เข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วให้เราไปที่ดูที่ layer นะครับ กด F7 นะครับ ก็จะมี layer ขึ้นทางขวามือนะครับ ผมดึงออกมาไว้เพราะมันเป็นอะไรที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อย ก็ดึงออกมาต่อไว้ตรงนี้ นี่เป็นเมนูที่ผมใช้บ่อย ผมก็เลยเป็น panel ที่ผมใช้บ่อยก็เลยออกมาไว้นะครับ layer 1เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะทำการล็อกลายหรือว่า trace image ตัวนี้นะครับ เราก็ล็อกไว้ก่อน เพราะว่าเราจะไม่แตะรูปนี้อีกเลย เพราะว่าเวลาถ้าเราใช้ปากกาเพื่อทำการวาดหรือว่า มันจะขยับแบบนี้นะครับ เราก็ทำการล็อกโดยการ กดตรงนี้นะครับ ปุ่มข้างๆทำการล็อกไว้ มันก็จะขยับไม่ได้ทำการวาด modify ไม่ได้ เราก็สร้าง layer ใหม่นะครับ โดยกดปุ่มตรงนี้ create new layer นะครับ คลิกลงไปนะครับ มันก็จะมี layer 2 ขึ้นมานะครับ คราวนี้ ตอนนี้ถ้าเราวาดเส้นผ่านมันจะเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันสีแดงอยู่ คราวนี้ผมดับเบิลคลิก ลงไปนะครับ ข้างๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากสีแดงผมชอบสีดำครับ ก็เลยจะเปลี่ยนเส้นเป็นสีดำซะหน่อย มีตั้งหลายสีจะเลือกสีอะไรก็ได้ก็เดี๋ยวผมลองเลือกสีดำดูนะครับ ไหนว่า black นะครับ light blue yellow gray อ้าวหาไม่เจอซะงั้น เดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะครับ สงสัยหลบอยู่ปึ๊บ นี่อันนี้ครับ เลือกสีดำนะครับแล้วจะ rename layer ก็ได้นะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนก็กดโอเคแล้วกัน คราวนี้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำทางขวามือ นะครับ คราวนี้ ทำการ zoom in เข้าไปนะครับ โดยกด Ctrl บวกครับ สังเกตว่าระยะ 100% ระยะนี้นะครับ คือระยะเท่าจริงนะครับ 100% คราวนี้ผมซูมเข้าไปก็จะเกิด มันก็จะแตกขึ้นนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ทำงานให้ละเอียดขึ้น คราวนี้ผมจะเริ่มจากตาก่อนละกัน ผมก็ใช้ปากกา วาดลงไปนะครับ1สี1สีนะครับ1ชิ้นนะครับ ใช้ปากกาไปนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ใช้ตัวบนนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบ แล้วก็อันนี้ไม่เอานะครับ เอาเครื่องหมายอันนี้อันเดียว ปากกา pen tool นะครับ เลือกลงไปนะครับนี่ทำการวาดนะครับ ปึ๊บ เส้นโค้งเราก็ลากเราดึงใช่ไหมครับ ลากเราดึงให้มันพอดีนะครับปึ๊บ มี2ขาเราก็หักขา ปึ๊บ สังเกตว่าจะมีโซลิดสีขาวอยู่ด้วย ผมไม่เอานะครับ ให้มันเป็น เส้นสีดำแทน แต่ถ้าเป็นตอนนี้มันเส้นสีดำก็จะมองไม่ค่อยเห็น ผมก็เลย ขอเปลี่ยนสีนิดนึง เพื่อเป็นเส้นสีแดงแล้วกัน ให้เห็นแดงก็ไม่ดีนะ เอาเขียวแล้วกัน ชัดๆเลย เพราะว่า เห็นกันชัดๆ สีนี้แล้วกัน ดูกันเห็นๆไปเลย อันนี้ผมก็จะมา ลากจุดตรงนี้ต่อ เวลาลากให้ลากยาวๆนะครับ มันจะ smooth กว่า ให้ลากยาวๆนะครับ พยายามให้มันเป็นโค้ง มันจะมีโค้งของมันอยู่นะครับ เรื่องนี้ต้องอยู่การฝึกฝนนะครับ ก็ผมก็จะหักขาทุกครั้งเลยเพื่อ ให้มัน ง่ายต่อการทำงานแล้วกันนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ควรเริ่มแบบนี้นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องหักขาก็ได้นะครับ ในบางครั้งนะครับ คราวนี้ผมก็จะ เริ่มลอกลายใน ส่วนสีแดงนะครับ ก็อาจจะไม่เป๊ะมากนะครับ เพื่อในความรวดเร็ว ปึ๊บ ก็เอา ปึ๊บ เนี่ยครับ ผมก็พยายาม ทำปึ๊บ เนี่ยครับ หักขา อันนี้ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับ เราทำแค่นี้ก่อน ได้ทั้งหมด2ชิ้นแล้ว ตานี่เดี๋ยวเราลอกข้างเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ copy มาอีกฝั่งหนึ่งได้ เพราะมันเหมือนกันแต่ต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเอง ส่วนหูก็เหมือนกันใช้ copy เอาง่ายๆครับ อันนี้มาทำที่จมูกนะครับ ก็ วาดให้เรียบร้อย วาดเป็นลายเส้นไว้ปึ๊บ ก็จะได้ปากเหมือนกัน นี่ก็เป็นที่ปาก ต่อไปคราวนี้ที่หู สีตรงนี้ที่ไล่สีไว้ก็เป็น1ชิ้นนะครับ จะลองทำ ด้านในก่อน จะทำให้ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนที่เรา ได้เรียนรู้เครื่องมือเมื่อคราวที่แล้ว แต่คราวนี้จะมาสาธิตให้ดูว่า จริงๆแล้วทำยังไงนะครับ บางคนอาจจะจินตนาการภาพไม่ออก ก็พยายามทำให้มัน รวดเร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ จริงๆมันทำได้หลายวิธีนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะถนัดวิธีไหน อันนี้ผมจะลอกเฉพาะส่วนหูแล้วกัน เอาวิธีที่ดูง่ายๆ ผสมผสานหลายวิธีนะครับ เข้าด้วยกัน เพราะว่าเรา จะลองใช้หลายๆเครื่องมือด้วย อันนี้ก็ฟึบ เฉพาะส่วนหู ให้ดูได้เป็นไอเดียไกด์ครับ อันนี้ผมก็ทำเฉพาะหูอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ ฟึบ นี่ครับ ตรงนี้เส้นผมตรงนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน ง่ายๆ อุ้ย สักครู่นะครับ กด เนี่ยครับ บางคนก็จะถามว่าทำไม จะรู้ได้ไงว่าโค้งนี่มันต้องไปยาวเท่าไหร่ ก็จริงๆแล้ววงกลมนะครับ มันประกอบไปด้วยจุด4จุดนะครับ เศษ1/4อะไรประมาณนี้นะครับ พอโค้งตรงนี้อย่างเงี้ยครับ มันก็ยังไม่ถึง ครึ่งเศษ1/4ของวงกลมเลย <laughs> ก็เลยสามารถ ทำได้ง่ายได้ อย่างนี้นะครับ ไม่ยาก ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปล่าส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้นะครับ ส่วนเส้นผมก่อนละกัน ส่วนผม นี่ผมก็พยายามวาดออกมาให้มัน ใช้ได้หลายเครื่องมือครบทีเดียว จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลย หลายๆเครื่องมือ เพื่อเอามา mix กับงานได้ ฮึบ ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นผมนะครับ ผมก็จะแยกเป็นชิ้นหมดเลย ตรงนี้เป็นเขามัน หรือใครที่ไม่อยาก ลอกลายลองหัดตัวนี้ก็ไปลองตัวอื่นก็ได้นะครับ ไปหามา สักที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับ มาลองนั่งทำดู ก็ ถ้ามีปัญหาก็ลองโพสต์ไว้ที่เว็บบอร์ดได้ครับ คราวนี้หูข้างนี้เดี๋ยว ใช้นั่นครับ ก็เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยว เราทำการเดี๋ยววาดตรงนี้ก่อนนี่เส้นผมตรงนี้ผมขี้โกงครับใช้ brush tool ครับ เขียนเอาเลยฟืดอุ้ยเขียนตามใจชอบเลยครับเดี๋ยว แป๊บนึง เครื่องมันกระตุก <laughs> ครับผมเรียบร้อยส่วน ลักษณะของโครงหน้าตัวนี้ผมจะ เอาง่ายๆเลยก็คือใช้วงกลมแล้วกัน ฮึบเขียนขึ้นมาวงกลม ให้มาดูมันพอดีแล้วกัน ขนาดเท่ากันแล้วก็ไปที่ลูกศรสีดำนะครับปรับขนาด ให้มันเท่ากับแบบที่เราวาดไว้ จริงๆจะเป็นแบบวาดที่เราสแกนหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรูป อะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะได้มาโครงสร้างมา เดี๋ยวขอเอาเส้นผมฝั่งนี้เริ่ม ก๊อปไปฝั่งนู้นครับวิธีการ Copy นะครับ ก็เหมือน Microsoft Word อะไรหรืออะไรอย่างนี้ต่างทั่วไปนะครับก็ Ctrl C Ctrl V นะครับแต่ เราจะไม่ใช้แล้วกันนะครับเราจะใช้คีย์ลัดนะครับหรือ shortcut ให้เรากด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมันนะครับ พึ่งนะครับเดี๋ยวผมเลือกใหม่ปึ๊บกด Shift เพื่อเลือกหลาย Object นะครับปึ๊บ คราวนี้เราก็กด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วไปที่ ตัว Object มาแล้วก็ลากมานี่สังเกตว่า ให้กด Alternate ค้างไว้มันก็จะลากออกมาอีกชิ้นหนึ่งสังเกตว่าจริงๆมันสลับข้างกันคราวนี้เราก็ใส่เครื่องมือที่เรียกว่า Mirror นะครับตัวนี้นะครับหรือ Reflect Tool นะครับ มันก็จะกลับข้างกันเราก็ไปเลือกเครื่องมือมานะครับ แล้วก็กดแล้วก็ดึงไปทางซ้ายนะครับกดชิปด้วยมันก็จะตามแกนอย่างนี้ครับ Reflect ตามแกน นี้เราก็ มุมนี้ปุ๊บเราก็ลากเข้ามา ประมาณนี้ขนาดอาจจะไม่เท่ากันขนาดหูอาจจะไม่เท่ากันแล้วก็เลือกเฉพาะหูมาครับ แล้วก็ resize นิดนึง ให้มันดูพอดิบพอดี เกินบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรก็ตามสไตล์ครับ ส่วนตานะครับผมก็จะเลือกส่วนตาปึ๊บ เลือกส่วนตามาก็ copy กด alternate ค้างไว้แล้วดึงออกมานะครับ ใช้ mirror tool เหมือนเดิม กดแล้วก็ดึงนะครับก็สลับข้างคราวนี้ก็จะย่อลงมา ย่อลงมานะครับกดชิปค้างไว้ด้วยใช้ลูกศรสีดำนะครับในการเลือกวัตถุอย่าลืม ขยายนิดนึงไปที่มุมหน่อยนึงเพื่อทำการหมุนนะครับ ให้มันได้ พอดีครับ เล็กไปเล็กไปใหญ่หน่อย อาจจะใช้เครื่องมือลูกศรที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับเวลาเลื่อนนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเลื่อนอย่างนี้ลูกศร ก็จะดูพอดีละ สังเกตว่าในดวงตาตรงนี้จะมีวงกลมด้วยก็ไปที่วงกลมนะครับ แล้วก็ ผมจะสร้างจากศูนย์กลางแล้วกันนะครับ กด Alternate ค้างไว้กด Shift ด้วย แล้วก็ลากออกมาก็จะเป็นวงกลมเห็นไหมครับสองข้างเลย แล้วกันนี่ กด Alternate ค้างไว้กด Shift ด้วย อันต่อไปผมก็จะลากตรงส่วนนี้ก็จะมีเบ้าตาอีกอันนึงที่เป็นไล่สีไล่สีแบบนี้เรียกว่า gradient นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันไล่ดู ก็ต้องวาดพื้นผิว Object ก่อนแบบนี้ ลองดูนะครับ มันไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ ลองหัดไปเพราะ Tutorial ตอนนี้จะทำค่อยๆเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะ ต่อไปครับก็ คราวนี้เราได้ทำการลอกลายเสร็จแล้ว ผมก็จะทำการ select ทั้งหมดเลย แล้วลากออกมา copy มาอีกชุดหนึ่งเพื่อจะไม่ยุ่งกับตัวแรกครับกด alternate ค้างไว้แล้วก็ดึงลงมา ก็จะมีอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ถอยออกหน่อยซูมถอย ก็จะได้โครงสร้างที่มาคล้ายๆกันแล้วคราวนี้เรามาดู ที่เขาสีอะไรครับสีดำก็ทำการเลือกนะครับ2วัตถุ แล้วก็ไป มันไม่มีเส้น stroke ใช่ไหมครับ เราก็เอาเส้น stroke ออก มีแต่ พื้นสี fill นะครับ สีพื้นด้านในเราก็เลือกสีดำ ปึ๊บ สีแดงก็ตัวนี้สีแดงใช่ไหมครับ เราก็เลือก2อันเลย ใส่สีแดง เอ๊ะ บางคนอยากให้มันสีมันเหมือนต้นแบบเลยทำยังไง ให้ใช้ eyedropper ตัวนี้นะครับ คลิกลงไปครับ แล้วก็ดูด มันก็จะได้สีเหมือนกัน บางคนเลือกยังไงก็เลือกไม่เหมือน จริงๆเลือกสีอื่นก็ได้นะครับ ส่วนตัวด้านในสีดำ ผมก็จะใช้ eyedropper แล้วกันนะครับ shortcut ก็คือตัว I นะครับ นะครับ มันก็จะดูด ผมก็จะดูดปึ๊บมา เห็นไหมครับ ถ้าในกรณีที่บางคน เดี๋ยวนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ Object พอใส่สีไปปุ๊บ เอ้ย ทำไมมัน ลูกตาที่ฉันวาดหายไปไหน ก็อย่าลืมนะครับ arrange นะครับ send to back นะครับ แค่นั้นเอง ส่วนตัวนี้สีขาวใช่ไหมครับ ด้านในสีขาว เราก็ใส่สีขาวไป จึ้ง ทางขวา ด้านในครับ ด้านใน ตัวนี้เอาไว้สวิตช์นะครับ ฟึบฟึบฟึบ ส่วนตรงนี้สีดำ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงที่เป็นส่วนสีดำให้หมดก่อนละกัน ปาก ใบหูนะครับ เส้นผม ตัวนี้ ตัวนี้ อุ้ย ไม่ใช่แหละ ปึ๊บ เลือกเยอะไปชอบหลุดครับสักครู่นะครับลอง ความยากของ Tutorial ที่ผมจะทำก็จะ เรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆ ครับกด Shift X ก็ได้ครับมันก็จะสลับสีระหว่างนี้ครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมก็จะเลือกสีดำ ปึ๊บ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เส้นสโตรกสีดำ ปึ๊บ ส่วนอันนี้จะมีขอบสีดำใช่ไหมครับก็ใส่ไปสีดำครับ แต่ตัวนี้เส้นขอบมันจะหนาเราก็ใช้ ตัว ปรับขนาดสโตรกก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมลองใช้อีกตัวหนึ่งแล้วกันใช้ปรับ brush เอานะครับ Windows และ brush นะครับ เนี่ยครับก็จะผมจะลองใช้ตัวนี้ดูปุ๊บอ๋อเรียบร้อยสวยงาม ก็ดูดีนะครับดูเป็นเหมือนฝีแปรงตัวนี้ อาจจะดู ออกไปแล้วก็ขยับขึ้นมัน นิดนึง หรือว่าจะปรับขนาด brush ขึ้นมาก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็จะอย่างนี้ จะเอียง หน่อยนึง มันไม่ดำจริงนะครับเนี่ยเดี๋ยว นี่ดำละ อันนี้ก็ไม่ค่อยดำจริงเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาให้ดำจริงๆนะครับแป๊บนึง นี่ด้วย ปึ๊บ นี่ดำแล้ว ก็จะได้อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยก็ขยับนิดนึง โอเค ส่วนด้านตัวตรงนี้หูมันเป็น ปึ๊บหลุดอีกแล้วเดี๋ยว สักครู่นะ หูนี่มันอยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับ อีกแล้วคราวนี้เราก็ arrange send to back นะครับ arrange send to back เหมือนสองข้างเลยได้เห็นนี้ตัวนี้มันต้องอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวเราว่ากัน โอเค คราวนี้เราใส่สีตัวนี้ก่อนดีกว่านี่เห็นนะครับว่าตัวนี้ มันจะมีสี ฟ้าไล่สีไป มี highlight spot อยู่ตรงกลางหัวมัน เป็นการใช้ gradient อย่างหนึ่งนะครับเราก็เลือกที่ตัววงกลมใบหน้านะครับ เราก็เลือกเสีย fill ด้านในนะครับ อ่ะ เรามาที่ gradient tab ถ้าใครหาตัว gradient tab นี่ไม่เจอก็มาที่ Windows หา panel ตัวไหนเจอไม่เจอก็มาที่ Windows นะครับแล้วก็เลือกเอานะครับ gradient นี่มันเปิดอยู่นะครับเลือกตัวนี้นะครับ Ctrl F9 แล้วมาที่ตัวนี้ปุ๊บเราก็มาคลิกนี้หนึ่งทีนะครับ อ่ะเราก็จะได้การไล่สีแบบขาวไปดำนะครับ อันนี้จะมี linear นี่คือการไล่สีแบบ เชิงเส้นนะครับ ก็คือหมายถึงในแนวระนาบ ไม่ว่าจะเอียงทิศทางไหนนะครับ ตอนนี้จากซ้ายจากขาวซ้ายไปดำขวานะครับ เราสามารถปรับทิศทางได้โดยใช้เครื่องมือ gradient ตัวซ้ายมือนี่ครับ กดไปปุ๊บก็จะมีเส้น direction อยู่ ถ้าเราลากอย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะ ปรับตามทิศทาง แต่คราวนี้มันเป็นรูปทรงลักษณะวงกลม ผมก็เลยปรับเป็นแบบ radius ก็คือลักษณะการไล่สีจากจุดศูนย์กลางออกไปนะครับ คราวนี้ผมก็จะเลิกจากตรงนี้แล้วกัน มาที่ตรงนี้ ฟึบ อาจจะดู นั่นหน่อยก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ หรือจะหมุนก็ได้นะครับ เราก็ดูสัญลักษณ์เนี่ยครับนี่หมุน อ้าว นี่หมุนนะครับนี่ครับ หมุนทรงนะครับ แล้วก็ยืดขยายมันได้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็ตอนนี้มันเป็นสีขาวดำอยู่เลย เราจะทำไงให้แบบออกสีฟ้าๆผมก็ จะเนี่ยครับ ตรงนี้มันสีดำนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดลงไปที่สีดำเนี่ยมันก็จะสามารถเลือกสีได้จริงๆแล้วเนี่ยครับ เลือกจากสวอตเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เราก็สมมติผมเลือกสีนี้ไว้ก่อนละกันง่ายๆ ฟึบ ก็จะเรียบร้อยแล้ว เอาความใกล้เคียง เราสามารถเลือกสีจากตรงซ้ายมือเนี่ยครับ แล้วโยนเข้าใส่สล็อตพวกนี้ได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ คราวนี้ตอนนี้มันหน้ามันบังอีกแล้ว ผมก็ทำการ select หน้า arrange ส่งมันไปข้างหลังซะ ปึ้ง ใกล้เริ่มเสร็จแล้วนะครับ ส่วนตัวหูใบหูด้านใน ก็จะเป็นสีแบบนั้นใช่ไหมครับ ไล่สี ปึ๊บ เราก็ใช้เครื่องมือดูดเลย ปึ้ง นี่ เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน ดูดปื๊ด เหมือนกันครับ ง่ายๆ หมูหมู แต่จริงๆแล้วอันข้างบนนี่เขาผมเลือกเป็นแบบลิเนียนะครับ เนี่ยครับ ลิเนียครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนลูกตาด้านใน มันไล่สียังไงเนี่ย ก็เป็นการไล่สีแบบเกรเดียนนะครับ ไม่ยากเนี่ยครับ ก็เลือกไปปุ๊บ ใช่ไหมครับ ผมก็เลือก ให้มันเป็นสีขาวก็ได้นะครับ เดี๋ยว แต่มันคลิกไป ไล่เป็นสีขาว ขาวไปขาวก็ได้ครับ แต่ opacity นี่คือความโปร่งใสนะครับ ตอนนี้ 100% ก็คือทึบแสง เราก็ทำการปรับเหลือ 0 เห็นไหมครับ มันก็จะไล่ สีขาวไป ใสนะครับ แต่ background เป็นสีดำมันก็เลยดูจางลง คราวนี้เราก็ปรับให้มันออกมานิดนึง อ่ะ คราวนี้ก็มาเลือกแบบ radius นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลูกตาลักษณะวงกลม ส่วนตัวนี้ ตัว โทษทีนะครับ ตอนนี้นี่มันอยู่ข้างบนครับ มีขอบด้วยไม่เอาขอบ ดูไม่เหมือนแล้วแต่ขอบนี่แหละ คราวนี้มันมีวงกลม ตอนนี้เราจะ select วงกลมไม่ได้เพราะว่าไอตัว radius มันอยู่ด้านบนนะครับของผมอ่ะ ผมก็จะส่งไป send to backward ปึ๊บได้ไหม ยังไม่ได้ send to backward อีกทีหนึ่ง ให้ลงไปทีลำดับขั้น เพื่อจะไม่ต้องให้มันลงไปข้างหลัง ปึ๊บ เห็นนะครับ ยังได้ละ อันนี้ตัวนี้ผมก็ปรับความจางให้มันก็ไปที่ transparency นะครับ หาไม่เจอเหมือนกัน ก็ไปที่ Windows Transparency นะครับ นี่เห็นไหมครับ Shift Control F10 ฟึบ อ้าว นี่ครับ อยู่นี่ครับ Transparency ก็จะโผล่มา Opacity ลดลงไปหน่อย มันเข้มไปเมื่อกี้ไม่ชอบ อ่ะ ต่อไปข้างต่อไปก็ ทำเหมือนกัน ผมก็ดูดสีเอาเลยขี้เกียจ ปึ้ง ทิศทางยังดูไม่ค่อยดี เห็นไหมครับ ปึ๊บ อาจจะยังดูไม่ค่อย work เหมือนกัน เอาใหม่ อ่ะ ทำนองนี้ไป อุ้ย ไม่ใช่ละ ขยับหน่อย ตัวด้านใน เหมือนกันครับ send to backward อันนี้ก็ลองกลับไปทำดูได้นะครับ ปึ๊บ transparency ปรับลงมานิดนึง อ่ะ ก็จะดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้สี ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับแบบนิดนึง เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวลาย เส้นออก ปึ๊บ ลบทิ้ง กด delete ที่คีย์บอร์ด ลบทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะดู เรียบเนียนสวยเก๋นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองกลับไปลอง อันนี้ stroke อาจจะเล็กไป ก็ไปเพิ่ม stroke Windows นะครับ stroke ไหนเอ่ย นี่ Ctrl F10 สัก2 point ใหญ่ไปไหม ก็พอดูได้ ก็โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะครับ แล้วเป็นได้ความว่ายังไงก็มาโพสต์ดูบ้างนะครับ เนี่ยครับ ผลงานที่เราได้ ทดสอบกัน โอเคครับ สวัสดีครับ